สวัสดีครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คุยกันคลิปนี้จะคุยกันเรื่องบังเอิญหรืออย่างไร รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เลขที่ออก 251 309 ฮะ 309 309 นะครับ ทุกท่านนะครับ แล้วโกโก้พ่อมดน้อย อยากจะบอกว่าผมได้ส่งป้ายทะเบียนไปให้กับกลุ่มญาติธรรมในเมืองลับแลที่ทักทายเข้ามา ผมก็บอกว่าดูสิบังเอิญไหม ผมซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้น้องมัน ป้ายมาเพิ่งมาวันที่ 15 ตะกี้ ป้ายทะเบียน 2909 2909 นะครับ 2909 แล้วทีนี้อย่างไร แล้วก็บังเอิญไปตรงกับเลขรถพี่สาว 9209 คันใหม่ 2909 2909 กับ 9209 ก็มาตรงกับเลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 09 ตรงๆ เลย งงอย่างที่หนึ่ง บังเอิญอย่างหนึ่ง คันหนึ่งใช้มานานละ 9209 ได้มาใหม่ปุ๊บ มันจะเป็นดวงวาสนาของที่บ้านหรือเปล่า ก็ได้มาจาก 9209 มาเป็น 2909 ก็ส่งไปอย่างนี้แหละ แต่ไม่ได้บอกอะไรนะ ก็แค่บอกว่า ทะเบียนมอไซค์ใหม่ 2909 วันนี้ตรงกับรถเก๋งที่บ้านครับ 9209 หลายๆ ท่านก็มีโชค และผมนะครับ โกโก้พ่อมดน้อย ผมทำคลิปคุยกันคลิปที่ 9 อ่ะ เลข 9 อีกแล้ว แน่ เลขหวยออกมาทำมาเป็นพูดดีนะ โกโก้พ่อมด ไม่จริงๆ ก็ตั้งใจทำคลิปที่ 9 ที่ใช้ชื่อคลิปว่าซื้อหวย เล่นพนัน บาปไหม บุญสัมพันธ์ที่ดีอาจจะมีโชค ในคลิปนี้ฟังให้จบ ก็ได้ยกตัวอย่างตัวเลขไปบอกว่ามีครั้งหนึ่งที่เขียนให้อีกเจ้าหนึ่งไปตอนนั้นนะครับ ที่อยู่เมืองลับแลเขียนไป สมมุติว่าหวยออก 123 ก็เขียนให้ปุ๊บ หวยตัวเลขออกมาก็ 123 ฮะ ได้ไปก็หลายแสน แล้วทีนี้ร่างทรงที่เชียงใหม่ เราฝัน 321 แต่เราก็หลอกเขา ก็คือกลัวคนจะโลภเยอะ ก็เลยบอกตัวกลับไป 123 เป็น 321 ประมาณนี้ ก็คือตัวเลข 123 321 มีท่านหนึ่งทักมาขอบคุณนะคะพ่อมดน้อย ไปซื้อ 3 ตัวหน้า 3 ตัวท้าย หมุนเอาในระบบบางสิ่งบางอย่างในเมืองลับแลนะครับ ไม่ใช่ในโลกมนุษย์นะ เขาก็ได้โชคไปครึ่งแสน เครึ่งแสน แล้วบางคนก็บอกว่าได้นิดหน่อยนะคะ ที่ยกตัวอย่างว่าเลขนำโชคของพ่อมดน้อย จี้กง 7997 ก็ซื้อขึ้น ผีบอกหน คนบอกขึ้น ผีบอกหน หนก็คือผีบอกต่ำ คนก็ต้องบอกขึ้นบอกลง ก็คือเป็นนักลงทุนนะ ก็คือ นักลงทุนก็ซื้อจี้กง 7879 ก็มา 87 อะไรไม่รู้ เป็นเลขท้าย 2 ตัว แต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ อย่างเลขรถป้ายทะเบียนนี่ผมก็ยังงงเลย 2909 2909 มาได้อย่างไร เลขตัวนี้จะทำอยู่หน้าปกนะครับ แต่ว่าส่งไปให้เขาดูตั้งแต่ 19 นาฬิกา ทุ่มหนึ่งเมื่อวาน ส่งไปพอได้มาปุ๊บ พอได้ป้ายมา ไปเอามา แล้วก็ได้มาวันที่ 15 แล้วก็ตึ๊ดๆๆๆ ส่งไปบอก ก็หลายๆรายอยู่ ก็หลายๆท่านก็มีโชค ก็ขอให้เป็นโชคนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะบอกแค่นั้นแหละนะครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่ได้มานั้น มันทำไมต้องเป็น มันทำไมต้องเป็นเลขตัวเดียวกัน 2909 ก็มาเป็น 9209 นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ ถ้าท่านเพิ่งเลื่อนมาเจอพ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้นะ อาจจะมีบุญสัมพันธ์ที่ดี ผมเล่าเรื่องกรรม เรื่องสัพเพเหระ แต่ขอเป็นข้อคิดธรรมะนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ มาเล่าให้ฟังด้วยความดีใจและด้วยความบังเอิญที่เรามาเจอกัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ ท่านใดมีโชคคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย 09 09 สวัสดีครับ สวัสดีครับ